Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สวยๆเลย ราคา 459,000 บาทนะคะ ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59 นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจ เดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถเก๋งเข้าใหม่สวยๆ มารีวิวอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ ราคา 459,000 บาทนะคะ เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ 130,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ ตัวรถการันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ตอนนี้เริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะคะ ที่มีเครดิตสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.59 ด้วยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้า ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟ daytime running light ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโครมเดียวกันค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ลูกค้าคมชัดเจนสวยๆเลย ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานค่ะ ยางปี 2022 นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลย คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะ 139,161 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะ มาพร้อมระบบ Engine Start นะคะ ปรับพับกระจกไฟฟ้าด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ ภายในก็จะได้เป็นโทนสีเบจสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เป็นเครื่องเล่น CD USB นะคะ เบาะหนังสีเบจตึงๆเลยนะ เบาะหนังสีเบจตึงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะลูกค้าบอกเลยว่าเดิมๆนะคะโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะรับประกันเลย หัวน็อตนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ราคา 459,000 นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะพร้อมแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมช่องเสียบ USB ให้ 2 จุดด้วยนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะการันตีเลย โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะสวยๆเลยเม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยนะคะเหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ไฟท้ายโคมเดิมโรงงานนะคะลูกค้าใสๆแบบนี้เลยค่ะโลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะติดอยู่ชัดเจนเลย คันนี้ได้ทำการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยมาให้4จุดด้วยนะคะลูกค้า มีเซ็นเซอร์ถอย4จุดเลยนะ ครบเลยนะคะคันนี้ได้ไปคือไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ อาจจะยังกะระยะไม่ถูกนะเซ็นเซอร์นี่คือช่วยได้เยอะเลยนะคะอย่างรถฟางไม่มีกล้องถอยฟางก็ติดเซ็นเซอร์เอานะคะช่วยให้เรากะระยะได้ดีเลยนะเราไม่ถอยชนแน่นอน ในส่วนของกระจกหลังนะคะก็พัดเดิมโรงงานนะคะมีไล่ฝ้าหลังแล้วเรียบร้อยไฟเบรกดวงที่3นะคะใช้งานได้ปกตินะ โครงสร้างตัวรถนะคะด้านใน หัวนงหัวน็อตนะคะลูกค้าเดิมๆเลย ไม่มีถูกไขไม่มีขยับแน่นอนนะคะ มาพร้อมยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะอุปกรณ์มีมาให้ครบเลย สวยๆเลยนะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะโครงสร้างเดิมแน่นอน เหลี่ยมสันรถนะคะคมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยสีบรอนซ์เงินนะคะภายในสีเบจเลขไมล์ 139,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะคันนี้ ได้ยางปี 2022 ด้วยนะคะ ยางปี 2022 เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ สวยๆเลย อันนี้สำเนารถนะคะรถบ้านมือเดียวอ๋ออันนี้เป็นรถอันนี้เป็นรถบริษัทนะคะลูกค้าขอโทษทีอันนี้เป็นรถบริษัทนะคะ ข้อดีของรถบริษัทก็คือเวลา เข้าเวลาเช็คระยะเขาก็จะเข้าศูนย์อยู่แล้วนะลูกค้า เขาก็จะมีงบมาให้เข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อดีของรถ บริษัทก็คือเข้าศูนย์ตามรอบแน่นอนนะคะ ของเราส่วนมากจะเป็นรถบริษัทนะคะ ลูกค้า ส่วนมากจะเป็นรถบริษัทปลดระวาง โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมนะคะ สวยๆเลย อย่างคันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ มีหลายคันเลยนะ ถ้าล็อตนี้เข้ามาหลายคันเลยนะคะสำหรับAltis 1.6G ปี 18 นะคะ เข้ามาเยอะเลย เลขไมล์ก็แล้วแต่นะคะ ไมล์มากไมล์น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็รีบแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไมล์น้อยๆก็น่าจะเหลือไม่กี่คันแล้วนอกนั้นก็จะมาเยอะกว่านี้นิดนึง โอเค เดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องต่อเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเดิมๆสวยๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันเลยคานหน้าไม่มีคดมีงอนะคะคานหน้าไม่มีคดมีงอ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะ สติกเกอร์มอก.ติดอยู่ชัดเจนนะคะ หัวน็อตทางซ้ายและขวาคือเดิมๆเลย ลูกค้า สามารถตรวจสอบประวัติเข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะคะ รถทุกคันของเราเป็นรถที่ประมูลมาจากลานประมูลนะคะ ลูกค้ารถของเรามีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ เราซื้อเงินสดมาด้วยนะคะ ที่สำคัญซื้อเงินสดมา ของเรามีเล่มแล้วทุกคันนะคะ ลูกค้าเวลาจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็คือสามารถจัดได้ปกติเลย ไม่มีรถฝากขายโอนลอยนะคะ การันตีได้เลยของเราซื้อขายถูกต้องตามกฎหมาย 100% แน่นอนนะคะ เป็นบริษัทใหญ่เปิดมา 23 ปีแล้วนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ เป็น dealer ใหญ่เลย ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59 ที่เดียวด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ การออกรถได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้าหรือว่าจะ add ไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลย บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่มีนบุรีถนนเสรีไทยนะคะ อยู่ในซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ ลองโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลย มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ